ไปดูส่วนของการทำความดีกันบ้างนะคะ โดยจิตอาสา 904 ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี รวมไปถึงจิตอาสาพระราชทาน ข้าราชการและประชาชนนะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองท่าใหม่ 2 อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นประธานนำข้าราชการจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนจิตอาสา รวมทั้งภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2565 เพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทาน เพื่อส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ในการร่วมกันบำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์ พัฒนาชุมชนในพื้นที่ต่างๆ บรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาให้แก่เพื่อนร่วมชาติทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข โดยครั้งนี้นะคะเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ เก็บขยะล้างท่อ และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบตลาดสด และถนนสร้างความสะอาดปลอดภัยให้กับประชาชนโดยรอบตลาดเทศบาลเมืองท่าใหม่